Saw มีเรื่องสนุกสนุกเกิดขึ้นครับ Saw ภาค 10กำลังเข้าฉายอยู่นะ SawX แล้วก็คำวิจารณ์ดีมาก ทั้งรายได้ก็ใช้ได้คำวิจารณ์ดีแบบเทียบเท่าต้นฉบับเลยเผลอๆดีกว่าภาคแรกๆด้วยซ้ำไปเลยครับ SawX ภาคนี้นะใครยังไม่ได้ดูไปดูในโรงได้เลยนะ หนึ่งสิ่งที่การันตีครับว่า SawX ภาคนี้เดือดจริงครับก็คือผู้กำกับครับคุณเควินกรูเติร์ตนะครับ แกไม่ให้สัมภาษณ์และแกก็เล่า ให้นักข่าวฟังว่าตอนตัดหนังเรื่องนี้เนี่ย ตำรวจมาที่บ้านเลยครับ เกิดอะไรขึ้น คุณเควินผู้กำกับนะครับเล่าว่าตอนพวกเขาตัดหนังเรื่อง SawX เนี่ย กำลังตัดอยู่เนี่ยอยู่ๆก็มีคนเคาะประตูบ้านครับ แกก็สงสัยอะไรวะคนกำลังทำงานซึ่งผมเข้าใจนะไอ้พวกทำงานเนี่ยชอบทำดึกๆดื่นๆครับงานตัดต่อเนี่ยไอ้ติ่งกับตัดต่อเนี่ย มันไม่มาครับกลางวันอ่ะไม่รู้มันไปไหนก็ไม่รู้มันมากลางคืนครับก็ต้องตัดดึกๆดื่นๆตัดไปตัดมาเนี่ยกำลังตัดซออยู่เนาะมันก็แบบว่าโอ้โหเดือดมากครับบนจอก็มีเสียงเคาะ แกก็ไขว่ามาแกก็เลยไปที่กล้องครับไอ้ห้องตัดแกเนี่ยบ้านแกเนี่ยมันไม่ได้ ไม่ต้องไปส่องตาแมวนะไม่ใช่โรงแรมก็ไปเปิดกล้องวงจรปิดดูใครวะมาเคาะประตูอยู่มามองไปที่กล้องเอ้า แกบอกว่าแกเห็นตำรวจครับเดินมา เดินมาที่ประตูบ้านแล้วก็มากดอินเตอร์คอมนะครับแจ้งว่า ประทานโทษครับเจ้าของบ้านครับมีเพื่อนบ้านแจ้งเหตุนะครับบอกว่าได้ยินเสียงคนถูกทรมานแล้วก็ครวญครางเหมือนคนกำลังจะตายครับอยู่ในบ้านหลังนี้ไม่ทราบว่ามีเหตุผิดปกติหรือเปล่าครับตำรวจก็ กดอินเตอร์คอมถามเข้ามานะครับ คนตัดครับที่ก็เดินไปดูที่กล้องอ่ะเขาก็เลยบอกตำรวจว่าโทษครับพี่ตำรวจคือ ผมตัดหนังกันอยู่ครับคือเราตัดต่อหนังอยู่คุณจะเข้ามาดูก็ได้นะคุณฟังไหมเดี๋ยวจะกดให้ฟังว่ามันร้องแบบนี้ใช่ไหม แล้วก็เงียบไปแล้วก็ย้อนกลับไปแล้วก็กดเพลงอีกรอบนึง ตำรวจก็ขำครับ <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าตำรวจบอกว่าเฮ้ยเราก็อยากเข้าไปดูนะแต่โอเคไม่เป็นไรแล้วล่ะ มันต้องสมจริงมากๆแน่ๆเลยนะแล้วก็เป็นเรื่องตลกครับ ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับกองถ่ายกับการกระบวนการตัดต่อหนังเรื่องซอภาคนี้ครับ เรื่องของการ ทำหนังสยองขวัญจนเขาเรียกว่าสยองเกินไปอ่ะ จนส่งผลกับคนทำเนี่ยจริงๆมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ นอกจากเรื่องซอเนี่ย มันมี ประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นกับหนังในอดีตหลายๆเรื่องที่น่าสนใจครับ ผม list มาให้ดูกันเอาเฉพาะที่มันเป็นแบบจังๆและเป็นกรณีประวัติศาสตร์นะ ฮันนิบาลฮอโลคาสครับนี่เรื่องนี้เปรตเดินดินกินเนื้อคน ฮันนิบาลฮอโลคาสเนี่ยเป็นผู้กำกับที่จะเป็นฝรั่งเศสมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ รักเก็ตโร ดิโอดาโตเรียกเป็นผู้กำกับแล้วกันน้าผู้กำกับของไอ้เปรตเดินดินเนี่ย แกโดนตำรวจจับครับเรื่องของเรื่องคืออะไรเรื่องของเรื่องคือเปรตเดินดินหนังปี 80 เรื่องนี้เนี่ยมันถ่ายแบบสารคดีครับแล้วเรื่องมันก็เล่าเรื่องของกลุ่มคนทำสารคดีคือหนังมันเล่าเรื่องของ footage หนึ่งเราไปเจอมาแล้วก็มีคนมา play ดูเราไปเจอ footage ปริศนาตกในป่า play ดูซิเป็นอะไรและใน footage น่ะก็เป็นภาพของนักทำสารคดีครับที่บอกว่าเราจะไปทำสารคดีกลุ่มมนุษย์กินคนในป่ากันแล้วก็ในหนังไอ้เรื่อง Cannibal Holocaust เรื่องนี้เนี่ยเราก็ได้ตามครับตามคนกลุ่มเนี้ยไปฆ่าเต่าแล้วก็สุดท้ายคนทั้งกลุ่มก็โดนมนุษย์กินคนฆ่านะครับแล้วก็ ไม่โดนกินหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าภาพที่ออกมาในหนังมันโหดมากเลยครับ หลังจากหนังเข้าฉายไปได้แป๊บเดียวเนี่ยช่วง 80 นั่นแหละครับ อีตาผู้กำกับอ่ะ โดนตำรวจจับครับ แล้วก็ ให้การปฏิเสธ ว่าเฮ้ย มันหนังไม่ได้ตายจริง เขาไม่เชื่อครับเขาเอาแกไปขังไว้ก่อน จนต้องขึ้นศาลนะครับ แกก็เอาไอ้หาเอายังไงดีวะสุดท้ายต้องมีการ โทรตามนักแสดงนะครับต้องมีการนัดนักแสดงที่อยู่ในหนังอ่ะเอาข้าแต่ศาลที่เคารพนี่คือ คนที่หนึ่งสองยังอยู่ทุกคนเลยครับไม่มีใครตายเลยอันนั้นมันหนังซึ่งข่าวที่ผู้กำกับโดนจับเพราะว่าหนังมันสมจริงเกินไปเนี่ย ก็ทำให้หนังเรื่องนี้ดังมากครับเพราะว่าทุกคนกระทั่งครูผมนะครับ ครูที่โรงเรียนน่ะเมื่อตอนหนังฉายเนี่ยผมก็ ไม่ใช่หนังฉายหนังมันฉายไปสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะแต่ตอนเป็นเด็กประถมครูผมเล่าให้ฟังแล้วครูยังเข้าใจว่าเป็นของจริงเลยครับ ครูบอกว่ามันมีวิดีโอที่มันเป็นแบบเรื่องของกลุ่มคนทำสารคดีแล้วมันไปโดนมนุษย์กินคนกินในป่า โดนจริงๆเลยนะเธอแบบนั้นน่ะ ครูยังนึกว่าจริงไงคิดดูสิ มันสมจริงสมจังขนาดนั้นแต่อีกหนึ่งประวัติศาสตร์ครับก็คืออันนี้ เป็นรายการวิทยุ War of the World War of the World ที่กลายเป็นหนังที่ทอมครูซแสดงนำนั่นแหละครับ ที่เอเลี่ยนบุกโลกนั่นแหละ ปัญหาก็คือ ไอ้ War of the World เนี่ยก่อนที่จะเป็นฉบับภาพยนตร์เนี่ยมันมีการเอาไปทำ CBC หรือ CBS สักอย่างเลยแหละครับผมจำสถานีไม่ได้แล้วเขาเอาไปทำเป็นละครวิทยุ ปี 1938 ปัญหาก็คือละครวิทยุอ่ะ เขาดันเปิดด้วยการ ข่าวด่วนข่าวด่วนมนุษย์ต่างดาวบุกเป็นประกาศข่าวนะครับ ประกาศฉุกเฉินจากทางรัฐบาลประกาศฉุกเฉินจากทางรัฐบาลเนื่องจากว่ามีสถานการณ์มียานบินลึกลับบุกเข้ามาเหนือเมืองหลวงของเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันเปิดในรายการวิทยุช่วง prime time ครับ แต่ไม่ได้มี jingle นำว่า เหมือนกับแบบว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ขบวนการลูกนกฮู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 กอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้มี jingle บอกว่า นี่คือละครวิทยุคณะเกตทิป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 อย่างเงี้ยมันไม่มีมันโผล่มามันแบบประกาศจากรัฐบาล ขณะนี้เหตุด่วน มีมนุษย์ต่างดาวบุกคนก็แตกตื่นครับ คนฟังวิทยุแตกตื่นนึกว่ามนุษย์ต่างดาวบุกจริง นึกว่ามนุษย์ต่างดาวบุกจริงก็หนีกันชิบหายไปวอดแล้วครับเกิดกลายเป็นแพนิคกันแล้วก็ไอเหตุการณ์ปี38อันเนี้ยที่ War of the World ทำรายการวิทยุแล้วก็เลียนแบบการรายงานข่าวจนเกิดการแตกตื่นเนี่ยเข้าใจว่ากลายเป็นกฎหมายเลยนะครับหลังจากนั้นน่ะอเมริกาต้องออกกฎเลยอะ ว่าห้ามทำ อะไรก็ตาม ออกมาในรูปแบบของข่าวที่จะทำให้คนฟังเข้าใจผิดเข้าใจว่ามันเป็นของจริง ไม่งั้นมันจะแตกตื่นแบบนี้นะครับหรือ สุดท้ายครับ ไอ้นี่ ดูงี้มันก็ไม่ค่อยอะไรนะฮะ น้าหนวดหน้าขาวใส่ชุดซามูไรเนี่ย แกอยู่ในหนังญี่ปุ่น มันชื่อว่า Guinea Pig 2 The Flower of Flesh and Blood มันเป็นหนังวิดีโอ ปีอะไรก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ละ มันไม่มีเรื่องเลยครับมันเป็นน้าไปจับคนมาไปจับผู้หญิงมา ก็ขึงบนเตียง แล้วก็เอาอุปกรณ์มาเรียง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 แล้วก็ค่อยๆเชือดเชือดเชือดแล้วก็โอ้โหน่ากลัวชิบหายเลยครับ ผมเคยเปิดดู กรีด กรีด ออกแยกชิ้นส่วน มันเป็นเหมือน snuff film นะครับเป็นหนังแบบกระบวน กรรมวิธีในการแบบชำแหละคนอย่างเดียวเลยอะ โดยที่มันสมจริงครับ โอ้แล้วมันน่ากลัวมาก ไอ้ Guinea Pig เนี่ยจริงๆมีหลายภาคมากนะครับแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นกับ Guinea Pig ภาค 2 Flower of Flesh and Blood เพราะว่าวิดีโออันเนี้ย มันตกไปอยู่ในมือของชาลีชีน ไม่ใช่ตอนปัจจุบันนะครับชาลีชีนก็ตอน หนุ่มๆหน่อย เพราะชาลีชีนก็หนังญี่ปุ่นอะไรว่า Guinea Pig Guinea Pig ลองเปิดมันก็เปิดใส่ม้วนวิดีโอเข้าไป คือตกใจครับตายแล้วมันไม่มีราค่าอีลมอะไรเลยครับไม่มีเกิ่งไม่มีเกิ่นอะไรเลยมาถึงก็เป็นน้าซามูไรเนี่ยมาแล้วก็ กล้องก็เป็นแบบเหมือนกับกล้อง16อย่างนั้นนะครับถ่ายแล้วก็สั่นๆ แล้วก็ดูเหมือนแกก็ไปไอ้นักแสดงเนี่ยน้าซามูไรเนี่ยก็จับกล้องไปวางเองแล้วแกก็เดินมาแล้วแกก็ ว่าน่ากลัวมากครับ ชาลีชีนนึกว่าของจริงครับ ชาลีชีนก็เลย โทรแจ้ง FBI ก็แตกตื่นครับเพราะว่าชาลีชีนโทรไปแจ้งว่ามีม้วนวิดีโอที่บันทึกภาพการฆาตกรรมของจริงมันหลุดมาถึงผมมันไม่ได้เหมือนคลิปหลุดปัจจุบันนะครับมันไม่ได้หลุดแล้วไวรัลได้รวดเร็วแบบนั้นแต่มันเฮ้ยมันมาที่ผมแสดงว่านี่เป็นหลักฐานของการฆาตกรรมไม่รู้ว่าไอ้ฆาตกรยังอยู่หรือเปล่าก็แจ้ง FBI ครับว่ามีม้วนที่มันเป็นการบันทึกเหตุฆาตกรรมจริงๆเนี่ยอยู่ที่ผมก็เกิดความวุ่นวายครับ FBI ต้องมีการตรวจสอบอย่างหนัก ตรวจไปตรวจมาปรากฏว่า ไม่ใช่เรื่องจริง แต่มันทำซะสมจริงครับดังนั้น เหมือนกัน กับไอ้ปัจจุบันไอ้ซอก็ร้องซะจนน่ากลัวน่ากลัวซะจนนึกตำรวจนึกว่ามีคนโดนทรมานเพื่อนบ้านนึกว่ามีคนทรมานโดนทรมานจริงๆอยู่ในบ้านจึงกลายเป็นกรณีแต่ว่าอีกในหนึ่งก็เป็นการยืนยันครับว่าโอ้สงสัยเอาจริงเว้ยซอมันจะโหดจริงเว้ยคนอยู่ข้างบ้านได้ยิน นึกว่าคนจะตายห่าจริงๆครับ <laughs> ถึงขั้นโทรแจ้งตำรวจคุณตำรวจขาคุณตำรวจขาข้างบ้านมาทำอะไรกันไม่รู้ค่ะมีเสียงคนร้องเหมือนจะตายมากๆเลยฉันอยากให้คุณตำรวจมาเช็คดูหน่อยค่ะเผื่อมีเหตุฆาตกรรมจริงๆนี่เนี่ยมันร้องอีกแล้วค่ะ น่ากลัวมากเลยค่ะคุณตำรวจมาดูหน่อยดีกว่า มันร้องอยู่แล้วครับป้ามันซอเนาะมันก็ร้องอย่างนั้นแหละน่ากลัวแต่ผมสงสัยอย่างนะว่าห้องตัดของไอ้เรื่องซอ10เนี่ยเฮ้ยก็ไม่เก็บเสียงเก็บเสริงอะไรหน่อยไงวะฮะ <laughs>